สนับสนุนโดยบริษัท INTERLINK คอมมิวนิเคชั่น จำกัดมหาชน นิตยสาร Business Owner โรงพยาบาลพญาไท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมป๊อปณรัตน์และรายการ The Owner คนหัวเเถวครับด้วยความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุในปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สังคมโดยรวมนะครับมีค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับการแสวงหาเงินทองอำนาจบารมีมากกว่าการให้ความสำคัญในเรื่องของจิตใจครับ และด้วยเหตุนี้นะครับการปลูกฝังความสำนึกให้กับบุคคลเพื่อให้รับผิดชอบต่อตนเองและกับสังคมโดยภาพรวมนะครับจึงควรที่จะเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เองครับจึงมีคำกล่าวถึงคำว่าจิตสาธารณะเพื่อเป็นการช่วยกันให้คนในสังคมตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสาธารณะมากกว่าตนเองครับ
ก็ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งทุกคนอาจจะมองว่าพี่เนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จแบบนี้คือใช้เวลานานเกินไปอยากให้มีการวางแผนก่อน
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตามแผนนั้น ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่จะฝากก็คือ อยากให้เป็นนักคิดอะค่ะ
ครับ
คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็คิดตลอดเวลาเพื่อจะทำปรับปรุงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันดีขึ้น
อืม
ถ้าแล้วก็มองในเรื่องของส่วนรวมอะค่ะเป็นสำคัญ
ครับ อืม
ก็คงจะเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
และเราจะเข้าใจถึงคำคำนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับจากการบอกเล่าเรื่องราวของผู้ที่คร่ำวอดกับการเป็นจิตสาธารณะนะครับวันนี้รายการ The Owner คนหัวเเถวของเราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารหญิงนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนนะครับคุณชลิดาอนันตรัมพรให้เกียรติพูดคุยในรายการครับคุณชลิดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณชลิดาครับช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่า INTERLINK เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรและปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยคุณชลิดาเนี่ยเอ่อทำอะไรมาแล้วบ้างครับกับองค์กรแห่งนี้ครับ
ค่ะ ก็ของ INTERLINK อะนะคะ เอ่อ ก็ทำ เอ่อ มาถึงณวันนี้นะคะ ก็ ยี่สิบห้า ปี แล้วเราก็ได้นำเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เมื่อห้า ปีที่แล้วนะคะ
อืม
ถ้าหน้าที่ความรับผิดชอบของดิฉันเลยเนี่ยก็จะทำตั้งแต่ sourcing
จัดหาเลย
และ ค่ะ
อืม
แล้วก็ marketing ด้วยแล้วก็ทางด้านบัญชีการเงิน
ครับ อืมอืม
และหลังสุดเลยที่ต้องทำก็คืองาน เอช อาร์เพราะเราต้องเริ่มตั้งแต่
โอ้
recruit คน
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เหมือนเราเป็นแม่บ้านนะคะทำครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ อันนี้คือตั้งแต่เริ่มต้นทำทุกอย่างเลยในฐานะที่คุณชลิดาเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารที่ทำงานเยอะมากด้วยนะครับแล้วก็ยังเข้ามาช่วยงานสังคมนะครับโดยภาพรวมด้วยเนี่ยในฐานะของการเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าความต่างในการในการทำงานในสองส่วนนี้อย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น ค่ะ ทั้งสองอย่างนี้จะเหมือนกัน เช่น ถ้าเราทำในองค์กรเนี่ย ก็ต้องเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับผม
ถ้าในองค์กรการกุศลก็ต้องดูเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกัน
เพราะต้องดูว่าตอนเริ่มต้นคือดูที่เป้าหมายก่อนเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารงานของคุณพี่ก็คือพิจารณาจากเป้าหมายก่อนเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
โอเค
แล้วก็มาดูต่อว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต่อเนี่ย ก็จะไล่ลงมาถึงตัว vision vision
อืมอืม
ของแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน
โอเค
ถูกไหมคะ แต่ถ้าในองค์กรที่เป็นสถานที่ทำงานของเราเนี่ย พวกเนี้ยเราก็จะมาการมีการประชุมหรืออะไรเนี่ย พอถึงเวลาเนี่ยเราจะเป็นคนกำหนดได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นองค์กรการกุศลเนี่ย เราไปตรวจดูแล้วทั้งไม่ว่า vision mission ทั้งหลายเนี่ย บางทีต้องต้องดูให้ปรับให้ตามสภาพแวดล้อม
อืม
พอตรงนี้เรียบร้อยก็อาจจะต้องมาเข้าที่ประชุมและจะต้องมีการประชุมร่วมกัน
ครับ
จนเป็นที่ยอมรับอะค่ะ
ครับ
ไม่ใช่จะสามารถทำได้เลยตามความคิดเราคนเดียว เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยที่มาอยู่ในองค์กรนี้ไม่เพียงแต่มีจิตสาธารณะ
อืม
แต่ท่านก็จะมีความเก่งของมาจากหลากหลายเพื่อจะมาพัฒนา เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นอะไรที่จะต้องมารวมกัน
มารวมกัน
แล้วก็แชร์กัน
อืม
จนถึงสุดท้ายเนี่ยอะไรคือประโยชน์สูงสุดขององค์กรนั้น แล้วร่วมกัน
อืม
จึงจะทำได้
ถ้าพูดถึง INTERLINK เนี่ยนะครับเอ่อผมทราบมาว่ามีโครงการที่เกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ ที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยในในการบริหารงานของคุณพี่เองเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยทำมาอย่างไรและทำอะไรมาแล้วบ้างกับ ซี เอส อาร์ ของ INTERLINK ครับ
ค่ะ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าเดิมเลยนะ ไม่เคยจะรู้จักกับคำ ซี เอส อาร์ เลยเมื่อสมัยนั้น
อืม อ๋อตอนนั้นยังไม่มีคำว่า ซีเอสอาร์ด้วย
ไม่เราเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรียกว่า ซี เอส อาร์ ตอนนั้นเลย
อ๋อครับครับ
เราทำออกมาจากที่เราจะต้องอยากดูแลเขา
อยากดูแลเขา
และให้แตกต่าง แต่ละคนให้ตรงเฉพาะอย่าง
ครับ
ดีกว่าที่เราจะ
อืม
แบบทำไปโดยรวมโดยกฎกติกา เราจะดูมากไปตรงนั้นให้เขา
อ๋อ โอ้ใส่ใจในในรายละเอียดและความต้องการของเพื่อนร่วมงานแต่ละคนเลยว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ
โอเค
อันนั้นคือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
เสร็จแล้วเราก็เลยมองถึงเรื่องการที่จะเป็นคนเก่งอย่างเดียวนะไม่ได้ ต้องเป็นคนดีด้วย
ครับ ครับ
เราอยากจะปลูกจิตสำนึกให้เขา เราก็เลยเกิดการที่จะให้แข่งขันทำความดี
อืมโครงการแข่งขันทำความดี
ขันทำความดีกัน เพราะตรงนั้นเราเริ่มจะปลูกจิตสำนึกเข้าไปให้เขาละ เราคิดว่าถ้าไปจากทางตรงๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่
อืม
เราก็มีการแข่งขันโดยมีการตั้งขึ้นมาเป็นกติกาค่ะ
ครับ
ว่า สิบสี่ ข้อคืออะไรบ้างอะไรเงี้ย
ยากไหมอ่ะสิบสี่ข้อนี้เออ
ไม่ยากเลยค่ะเป็นเรื่องที่เขาทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเขา
ครับ
สักแปดข้อ แล้วก็มาเพิ่มเรื่องของการทำความดีระหว่างแผนก การเอื้ออาทรกัน
อ๋อ
การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาทำได้ พอคะแนนออกมาได้ก็ได้ไปเลยต่างประเทศ
ไปไหนกันไปต่างประเทศเลย
เราให้ไปต่างประเทศเลยค่ะ
ก็คือใครทำคะแนนถึงสะสมระหว่างปีถึงบริษัทพาไปเลยเป้าถ้าถ้ายอดขายไม่ถึงหรือเป้าหมายไม่ครบไปไหม
ใช่ ไปหมดเลย ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยว
ยังไงก็เป็นสัญญาที่เราตั้งใจทำ เราจ้างงานให้เขาไปอยู่แล้ว
โอ้โห
ไปเปิดโลกทัศน์ตรงนั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นความตั้งใจของผู้บริหารเลยที่อยากจะทำจะทำ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ซี เอส อาร์ ที่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องให้ผลงานในเชิงตัวเลขดีเท่านั้นนะแต่ให้เขาเป็นคนดีที่รับผิดชอบต่อตนเองและต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับการมีสำนึกในระบบคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงามนะครับละอายต่อสิ่งที่ผิดเพียงแค่นี้นะครับก็มีผลที่ดีต่อสังคมโดยภาพรวมแล้วนะครับตอนนี้เราไปพักกันสักครู่นะครับไปพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจในช่วง On the Move ก่อนกลับมาพบกับแขกรับเชิญ The Owner คนหัวแถวของเรากันต่อในช่วงหน้าครับ
โรงพยาบาลพญาไทสอง International นำโดยนายแพทย์อนันตศักดิ์อภัยรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไทสอง International และคุณอิทธิทองแตงรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มพัฒนาธุรกิจเครือโรงพยาบาลพญาไทเปิดเผยว่า โรงพยาบาลพญาไทสองได้ทุ่มงบประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาทเปิดตัวศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับแบบครบวงจรโดยมุ่งเน้นบริการทางการแพทย์ที่ครบเครื่องมากที่สุดในประเทศไทย ทั้งแพทย์เฉพาะทางแบบ Sub Specialist ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและมีมากที่สุดในประเทศไทย พร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ล่าสุดเพื่อมอบบริการทางการแพทย์ที่ดีที่สุดอาทิ เครื่องไฟโบรสแกนเพื่อใช้ตรวจภาวะตับแข็ง ซึ่งการตรวจใช้หลักการของการสะท้อนของคลื่นเสียงโดยใช้เวลาตรวจเพียงแค่ ห้า นาทีก็สามารถทราบผลได้ทันทีโดยไม่ต้องทำการเจาะเนื้อเยื่อเอาไปตรวจแบบสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วครับ เสนาเดเวล็อปเมนต์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษราธัญลักษณ์ภาค กรรมการบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน แถลงข่าวความร่วมมือกับบริษัทแสงฟ้าก่อสร้างจำกัด เดินเครื่องเต็มสูบ ขยายธุรกิจควบคู่การลดต้นทุน เพื่อให้ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ประกาศผนึกแสงฟ้าก่อสร้าง หนึ่งในยักษ์ใหญ่ด้านการก่อสร้างและอสังหา ร่วมเป็นพันธมิตรก่อสร้างคอนโด ช่วยลดความเสี่ยง ต้นทุน ระยะเวลาการก่อสร้างโครงการ เสริมความเชื่อมั่นต่อลูกค้า แย้ม ปีนี้จับมือเดินไปด้วยกันหลายโครงการ ควบคู่ทำการวิจัยและพัฒนา หวังเพิ่มส่วนแบ่งตลาด ดันยอดขายปีนี้ทะลุตามเป้าครับ
จะให้ทุกๆคนคิดเหมือนกันไม่ได้เพราะนั้นก็เลยเกิดทำให้เราคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่าโครงการ INTERLINK ให้ใจ
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพรา ใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
บาร์บีคิวเกาหลีกินเข้าไป จัดหนักไปเลย กินเข้าไปอีก อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็จะได้กินมาชิตะ
ไม่ต้องง้อ นี่ก็รสบาร์บีคิวเกาหลีเหมือนกัน ใหม่มาชิตะรส spicy บาร์บีคิวเกาหลี
มาชิตะอร่อยเนี๊ยบสาหร่ายเต็มๆ
บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วย การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายป่วยช้าลง ที่ แอคซ่า เราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพ ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดาย ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยแผนประกันสุขภาพของ แอคซ่า มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง แอคซ่า นิยามใหม่ของมาตรฐาน
สนับสนุนโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด พอล ลาวเนอร์ การ์เด้น โชคดีติ่มซำ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยอยู่กับแขกรับเชิญ The Owner คนหัวแถวนะครับ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน คุณชลิดาอนันตรัมพรครับ คุณชลิดาครับเรามาคุยกันต่อนะครับว่าในบริษัทของเราเนี่ยหลังจากที่เราได้เริ่มทำ ซี เอส อาร์ ภายในแล้วเนี่ยแล้วเราไปขยายโครงการกับทำร่วมกับสังคมภายนอกเนี่ยได้อย่างไรครับ
ค่ะ อันนี้ก็คงบอกว่าเริ่มต้นเลยนะคะ จากการที่ได้ได้มีโอกาส ไปศึกษา ที่สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่านิด้า
ครับผม
นะคะ ก็ได้พบคำว่า ซี เอส อาร์ จากการที่ไปเรียนเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้รู้ถึงความหมายของมันหรืออะไรก็ทำให้กลับมาทบทวน
อืมอืม
ทบทวนว่าสิ่งที่ ซี เอส อาร์ เนี่ยคือสิ่งที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมภายนอก และในองค์กรเราอะ
ครับผม
มีหรือยัง ก็กลับมาคิดมาทบทวน
อืม
ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย ภายในเนี่ยก็คือ ซี เอส อาร์ นี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำ
อืม
เราทำมาแล้ว
ก็คือ ซี เอส อาร์ ประเภทหนึ่งนั่นเอง
ประเภทหนึ่ง แต่ว่าใน
อืม
ซี เอส อาร์ มันแบ่งออกเป็นว่าทั้งภายในและภายนอก
ครับผม
แล้วก็ด้านต่างๆ
ครับ
เราก็มาจับจากจุดนี้ว่าโอเค ถ้าเราทำแค่เพียงเนี้ย มันจะอยู่แค่ภายในองค์กรเนี่ย มันจะไม่เกิดประโยชน์มากมาย เพราะฉะนั้นเราควรจะทำออกไปสู่สังคมภายนอก
อืม อืม
ตรงนี้อะค่ะก็เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้น ไอเดียว่าอุ้ยงั้นเราต้อง
ต้องทำละ
ทำละต้องทำกับภายนอกละ
ค่ะ เพราะไม่งั้นจะไม่ทันกับสิ่งแวดล้อมในทุกวันนี้
ก็เลยเกิดขึ้น ที่มันเปลี่ยนไป
ที่เปลี่ยนไป
งั้นต้องถามต่อเลยว่าแล้วตอนทำตอนเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยโครงการที่ทำกับชุมชนเนี่ยยากง่ายอย่างไรในการเริ่มต้นครับแบบว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยไหมแบบเอาเลยเอาเลยไหมหรือว่ายังไงครับตอนเริ่มต้น
ก็ตอนเริ่มต้นน่ะเป็นอะไรที่ยากมาก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งก็ต้องเริ่มจากการที่เราจะต้อง เอ่อ เปลี่ยนแปลงความคิดเขาแล้วก็ชักนำเขาทุกอย่าง
อืม อืมอืม
แต่นี้พอองค์กรมันโตขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่จะให้ทุกๆคนคิดเหมือนกันไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดทำให้เราคิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง ชื่อว่าโครงการ INTERLINK ให้ใจ
อืม
ในตรงนี้ที่เราทำก็เพราะว่าเราต้องการให้พนักงานทราบว่าการจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยจะทำออกมาให้ดี ทั้งตัวเราและผู้อื่น
ครับ
ต้องใช้ใจ
อืม
ตรงนี้ก็เกิดขึ้น แล้วเราก็เลยใช้วิธีการว่าให้เขามา ลงชื่อเพื่อจะเป็นจิตอาสา
อ๋อแบบว่าอาสาสมัครว่างั้นเถอะไม่ได้บังคับ
ใช่เรา ไม่บังคับค่ะ
ให้เขามาลงชื่อว่าเขาอยากจะมาเป็นจิตอาสา
ให้เขามาลงชื่อ ค่ะ
ทำมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าถามคุณชลิดาว่ามันมีเขาเรียกว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลอะไรที่มัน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 พอเห็นได้กับการบริหารงานภายในองค์กรบ้างไหมครับ
ไป มีแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
ถ้าภายในองค์กรเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อ จะ จะมีสิ่งที่ตามมาเยอะมากคือ
ครับ
ในเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างคนในองค์กร
อืม
และความเอื้ออาทรซึ่งมีต่อกันเนี่ยจะดีกับการที่เวลาเขาไปทำเนี่ยเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะมีความปลื้มปิติ
อืม ครับ
สิ่งที่เราเห็นเลยนะคะก็จะมีเรื่องให้เขาได้คุยกันตลอดเวลาที่
เออ
มีแต่เรื่องที่ดีๆอะค่ะเราคิด
โอ้
ว่าในสังคมเนี่ยถ้าเราคุยกันแต่เรื่องดีๆมีเรื่องที่มีความสุข
ครับ
ก็จะทำให้ในองค์กรเนี่ย ลดความตึงเครียดในการทำงาน
อืม บรรยากาศของการทำงานเนี่ยอบอุ่นบรรยากาศดีมีความสุข
ดีขึ้น ค่ะ มาก
แหมคุณชลิดาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีปรัชญาหรือว่ามีแนวคิดในการทำ ซี เอส อาร์ บ้างไหมครับว่าว่าทำบริหาร ซี เอส อาร์ เนี่ยอย่างไรครับ
ก็ถ้าในเรื่องปรัชญาของตัวนี้เราก็มุ่งมั่นมากตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะก็บอกกับพนักงานตลอดเวลาว่าในองค์กรของเราเนี่ย สิ่งที่เราควรยึดมั่นเลยก็คือเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ตลอดเวลาเราจะคิดอย่างนี้ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น
ครับ เท่านี้เองง่ายๆนะยืนหยัดยืนยันเลยว่าต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น
ง่ายๆ ค่ะ ถูกต้องเท่านั้น
การเปลี่ยนสังคมนะครับเริ่มต้นจากที่ตัวเราเองก่อนนะครับการปลูกฝังคนใกล้ชิดให้ทำอะไรสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับการที่เราร่วมมือกันทำสิ่งดีๆพร้อมๆกันย่อมจะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายมากกว่าครับ พักสักครู่ก่อนกลับมาพบกับ The Owner คนหัวแถวกันต่อในช่วงหน้าครับ
เอ่อการที่เป็นโครงการเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ดีเราทำความดีมาตลอดก็จริงแต่ถ้าเป็นเพียงโครงการเนี่ยเราจะเลิกวันใดก็เลิกได้
อืม
เราก็อยากให้มีความมั่นคงและก็อยากจะให้สิ่งที่ดีๆเนี้ยเกิดขึ้นในองค์กรก็เลยเกิดความคิดที่จะทำเป็นมูลนิธิขึ้นมา
อืม อืม
ดูแลตัวเองดี เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ดูแลความสดใสอ่อนเยาว์อย่างลึกซึ้งด้วยเทคโนโลยี ageLOC จาก Nu Skin เพื่อความสดใสและดูอ่อนเยาว์ Nu Skin
ให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์ อุ่นใจกับความปลอดภัย สีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ
นั่งตรงไหนดีคะพี่ไทยสมุทร
จำไว้เลยนะน้อง ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดที่พี่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าพี่เนี่ย
ทอนสี่ร้อยค่ะ
รักครอบครัว เรียกพี่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะ พี่ให้ พี่ไทยสมุทร
รักอย่างเดียวไม่พอต้องทำด้วยนะครับ
ทำอะไร
ประกันคุ้มทวีจากไทยสมุทรไงครับ
คุ้มทวีคุ้มเมียคุ้มลูกผมด้วยหรือเปล่า
คุ้มทุกคนเหรอครับ คุ้มทวีเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ร้อย บาท คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครบสัญญารับเงินคืน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ คุ้มทวี คุ้มเพื่อครอบครัว
คุ้มจริงๆ
หนูขอคุ้มด้วยค่ะสิคะพี่
จากไทยสมุทร
ป้าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป๊ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สนับสนุนโดย พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด Apex Profile Beauty
ท่านผู้ชมครับ เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ กับแขกรับเชิญ The Owner คนหัวแถวของเราในช่วงสุดท้ายนะครับ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนนะครับ คุณชลิดาครับ คุณชลิดาครับ ผมทราบว่าในองค์กรของเราเนี่ยมีโครงการหรือว่ามีมูลนิธิใช่ไหมครับ อยากให้เล่าเรื่องมูลนิธิ Interlink ให้ใจหน่อยว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ มูลนิธิแห่งนี้ครับ
ก็คือในเรื่องของมูลนิธินะคะ เกิดขึ้นมาเพราะว่าเรามีแนวความคิดว่าการที่เป็นโครงการเนี่ย
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ดี เราทำความดีมาตลอดก็จริง แต่ถ้าเป็นเพียงโครงการเนี่ย เราจะเลิกวันใดก็เลิกได้
อืม
เราก็อยากให้มีความมั่นคง แล้วก็อยากจะให้สิ่งที่ดีๆเนี้ยเกิดขึ้นในองค์กร ก็เลยเกิดความคิดที่จะทำเป็นมูลนิธิขึ้นมา
อืม อืมเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของขององค์กรว่าเอ่อองค์กรแห่งนี้เนี่ย
ที่ชัดเจน
Interlink แห่งนี้เนี่ยจะทำโครงการ ซี เอส อาร์ เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมเนี่ยแบบ แบบระยะยาวเลย
ยั่งยืนเลยระยะยาวค่ะ
ก็เลยทำเป็นมูลนิธิขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ
มีการวางแผนระยะยาวในการส่งต่อเจตนารมณ์การบริหารจัดการมูลนิธินี้ไว้ให้กับใครไว้บ้างแล้วหรือยังครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่เราคิดตอนที่เราจะทำมูลนิธิเลยนะคะ
ครับ
ว่าในเมื่อ เอ่อ ตอนที่เป็นโครงการทุกๆครั้งเนี่ย เราปลูกฝังลูกของเราทุกๆคน
อืม อืม
เวลาเราออกไปทำโครงการต่างๆ ลูกทุกคนก็จะตามไป เพราะฉะนั้นเขาจะซึมซับสิ่งเหล่านี้มาตลอด
อืม ครับ
มันไม่เป็นการที่จะลำบากเลยกับการที่เราทำมูลนิธิขึ้นมา เรามั่นใจว่าเมื่อไม่มีเราแล้วในอนาคต
ครับ
อย่างน้อยเราก็สบายใจว่าจะต้องมีลูกเราสักคนหนึ่งแหละ
ครับ
ที่จะต้องมาสานต่อตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยอยากให้คุณชลิดาเนี่ยช่วยได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่เขากำลังชมรายการอยู่ว่าถ้าอยากจะเป็นคนหัวแถว อยากเป็น the owner เหมือนดังเช่นคุณชลิดาเป็นเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ถ้าในความเป็นจริงเนี่ย บางครั้งทุกคนอาจจะมองว่าพี่เนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
แต่ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ย ก็คิดว่าใช้ระยะเวลาเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ คือใช้เวลานานเกินไป ถ้าอยากจะฝาก เอ่อ ทุกๆท่านนะนะคะ ก็คืออยากให้มีการวางแผนก่อน
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตามแผนนั้น ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า
อืมครับ
นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะฝากก็คือ อยากให้เป็นนักคิดอะค่ะ
ครับ
คิดแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็คิดตลอดเวลาเพื่อจะทำปรับปรุงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันดีขึ้น
อืม
ถ้าแล้วก็มองในเรื่องของส่วนรวมอะค่ะเป็นสำคัญ
ครับ อืม
ก็คงจะเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
วันนี้ผมและรายการ The Owner คนหัวแถวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนนะครับ คุณชลิดา อนันตรัมพรเป็นอย่างสูงมากนะครับ ที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ดีๆ ร่วมกันครับ ขอบพระคุณมากครับ ก่อนจะจบรายการนะครับ เราไปพบกับคุณแนนน่าในช่วงคนช่างคิด วันนี้เธอจะมีสาระและความรู้อะไรมาฝาก เชิญติดตามชมครับ
ไฟไฟไปทำอะไรมาจ้าทำไมดูหมองคล้ำอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะหรือช่างไฟจัดไฟไม่ดีเนี่ย
อืมอุ้ยตายฝ้ายไปทะเลมาค่ะพี่แนนน่า
อืม
สงสัยอาบแดดนานไปนิดนึงผิวไหม้เลย ว่าแต่ว่าแต่วันนี้พี่แนนน่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากฝ้ายๆไหมคะ
ถามได้ถูกจังหวะแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวพี่จะบอกเคล็ดลับดูแลผิวดีๆ ต่อไปเนี่ยฝ้ายฝ้ายจะได้เป็นฝ้ายฝ้ายแดดเดียวแบบนี้นะจ๊ะ
สนุกไหมล่ะครับคุณฝ้ายฝ้ายไปเที่ยวทะเลมาซะตัวเกรียมเลยนะครับ แบบนี้คงจะไม่ทราบสินะครับว่ารังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ในแสงแดด นอกจากจะเป็นสาเหตุผิวคล้ำเสียแล้ว ยังเป็นตัวการสำคัญของริ้วรอยก่อนวัย ฝ้า กระ และจุดด่างดำต่างๆ รวมทั้งรังสีความร้อนเหล่านี้จะกระตุ้นกระบวนการอักเสบภายใต้ผิว ทำให้ผิวรู้สึกแสบร้อนและคัน จนอาจไปถึงขั้นบวมแดงได้ โดยอาการเหล่านี้เรียกว่าผิวไหม้แดดหรือ sunburn เราจึงควรปกป้องกันไว้นะครับ โดยวิธีการป้องกันก็คือ หนึ่ง ทาครีมกันแดดให้มีระดับ เอส พี เอฟ ตามความเหมาะสมกับสีผิวของตนเองและกิจกรรมที่ทำ โดยควรทาครีมกันแดดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ซึ่งในประเทศไทยนั้นนะครับ ควรใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไป และ สอง ควรใช้ผลิตภัณฑ์ After Sun ทันทีหลังออกแดด เพื่อป้องกันการอักเสบของผิวหนังด้วยนะครับ
รู้เคล็ดลับดีๆอย่างนี้แล้วคราวหน้าก็อย่าลืมดูแลผิวก่อนไปทะเลนะจ๊ะ
คราวหน้านะไฟฟ้าจะอาบครีมกันแดดไปทั้งตัวเลยค่ะพี่แนนน่า
เลิศค่ะ
สนับสนุนข้อมูลโดย บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด
ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กร นั่นก็คือการดำเนินธุรกิจภายใต้จริยธรรมที่ดีนั่นเองครับ การจัดการที่ดีโดยรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งระยะไกลและใกล้ จะนำพาไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ วันนี้ผมป๊อปณรัตน์และรายการ The Owner คนหัวแถวคงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับผมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ และวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
เราปลูกฝังลูกของเราทุกๆคน
อืม อืม
เวลาเราออกไปทำโครงการต่างๆ ลูกทุกคนก็จะตามไป เพราะฉะนั้นเขาจะซึมซับสิ่งเหล่านี้มาตลอด
อืม ครับ
มันไม่เป็นการที่จะลำบากเลยกับการที่เราทำมูลนิธิขึ้นมา เรามั่นใจว่า เมื่อไม่มีเราแล้วในอนาคต
ครับ
อย่างน้อยเราก็สบายใจว่าจะต้องมีลูกเราสักคนหนึ่งแหละ
ครับ
ที่จะต้องมาสานต่อตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม